ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาดูลูกอ้นนะครับอายุสามเดือนนะครับผม ใครสนใจนะครับผมก็โทรมาได้หรือว่า add ไลน์มาได้นะครับถ้าอยู่ต่างประเทศนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับ การเลี้ยงอ้นนี้นะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับผม แค่มีอ้อยข้าวโพดนะครับผมเสริมด้วยหัวอาหารหมูนะครับผมจะเป็นแครอทฟักทองก็ได้นะครับมันแก้วมันเทศก็ได้นะครับนี่ครับ อ้นเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับผมกินพืชนะครับผมไม่กินสัตว์นะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ดุร้ายนะครับผมจับได้เล่นได้นะครับใครสนใจก็โทรมาได้นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับที่ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม วันนี้เรามาดูอ้นนะครับผมสามตัวที่ขอบบ่อนี้นะครับผม ดูความน่ารักของลูกอ้นนะครับผม เป็นสัตว์น่ารักนะครับผมติดเจ้าของนะครับผมถ้าเลี้ยงแต่เล็กๆนะครับ จับได้เล่นได้เชื่องนะครับ โทรมาได้นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับดูเพลินๆเลยครับ ลงมาลงมา ผลนะ ตกตกแล้ว ตกแล้วปุ่นอ่ะ เอาลง